ข้าวต้มบ้านงานนี่นะ มันตึงเน็ตตี้สุดแล้วว่าก่อ ก็ว่าใผจะเถียง อย่างเหมาะเนอะ ดึกดื่นกึ่งคืนมานะ ข้าวต้มฮ้อนๆ เนาะ <laughs> ใส่กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งหลายๆ หำกำนะ เนาะ ข้างบ้านหลายบ้านงานเนี่ยมันตึงลุกมากิ๋นกำเดียวอะ <laughs> มันตึงหอมสอดๆ ไว้เนาะ ว่าแล้วก็ยอกหื้อกำครับเนาะ วันนี้สูตรนี้ผมโทรไปถามประธานแม่บ้านมาเลยตะกี้นี่ ตั้งหม้อขางใส่ผงปรุงรส ก็ว่าใผจะใส่ซุปก้อนก็ได้ครับเนาะ แล้วก็ฮากผักป้อมแหมสักสองฮากก็ได้ แล้วก็หมูสับหมูบดต๋ามใจ๋ชอบเลย กันว่าจิ๊นหมูเฮามันลอยขึ้นมาแล้วก็เฮาใส่กุ้งแห้งกับหยังปลาหมึกแห้งครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ข้าวเจ๊าข้าวสวยตี้กิ๋นบ่เสี้ยงแต่เจ๊านะนี่ มันต้องจีนี่แหน้อยเนาะ มันต้องกิ๋นข้าวเคิ่น มันจะลำ แล้วก็ก๋นไปสักจ๋ำลำ ป่อยน้ำมันเดือดนะ แล้วก็ปรุงรสเลย ก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ชูรสสองอย่างเต้าเอี้ยะครับเนาะ แต่เจ๊าเฮาใส่นั่นไปละเนาะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ซุปก้อนไปละ กำนั้นเฮาก็ต้มไปสัก 10-15 นาทีครับเนาะ แล้วก็มาอ่อยผักป้อมต้นหอมเหียเต้าเอี้ยะ มันตึงเยียะง่ายเหลือลาบจิ๊นก่อไหน ข้าวต้มบ้านงานนี่เนาะ ว่าเต้าอย่างเหมาะเลย <laughs> หอมสอดๆ เนอะ แต่ถ้าใผมักน้ำแห้งๆ ข้าวแจ๊ะๆ แหน้อย อย่างข้าวต้มกุ้ยนั่นก็ละต้มเนาะ ต้มละไว้เมินๆ แหน้อยก็ได้ กำนั้นก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน อ่อยผักป้อมต้นหอม หอมเจียว หอมทอดแหน้อย ปัดเตอ มันตึงหอมปลาหมึกแห้ง หอมกุ้งแห้งแน่เนาะ ข้าวต้มจะนี่เหมาะ ว่างๆ ก็ลองเยียะผ่อครับเนอะ